ตอนนี้ผมนับนะครับตาบ
ดีจะรับเขาได้
ไม่รู้
ตาบ ผมมีคลิปอะ
เดี๋ยวต่อยมา
เอออะไรเนี่ย
แล้วเขายังไม่ทันบอกอ่ะ
เอาอะไรเกี่ยวเหี้ยอะไร
ไปแล้ว
มา0-0ต่อยต่อ
เออกูให้ก็ได้ไอ้เหี้ย
แล้วมันห่างกันคนละ day เธออยากจะ dead bitch no way กลับไปที่บ้านบอกกับพี่กูแค่มี six racks 600,000ในบัญชีกูพาแม่กูไปเที่ยวทะเลแล้วมึงอยากจะเห็นชื่อกูฟอมึงกับกูหูจักกันอยู่บ่เพราะฉะนั้นกูคิดว่ามึงพอทางชีวิตกูยังรวยแล้วกันนะเมื่อก่อนกูก็ไม่เคยมีตอนนี้นั่งดูตามมันเข้ามาอยู่สภาพเป็นผิวแทบจะโอดีแต่ว่ากูมีพี่กูข้างๆเธอต้องการให้กูเป็น no me ขอโทษที่ I'm rich to star and I'm with the gang on one day we can live it on the life yeah.
กูไม่ค่อยเป็นกันเองพวกมึงก็รู้ว่าพวกกูน่ะมา yeah พวกกูไม่เป็นกันเองหยุดกูไม่ได้เพราะพวกกูน่ะมาแรงอะกูกับพี่กูมาฉลามมึงคงไม่กล้าโดดลงไปในทะเล I don't really give a fuck what they say กูกับ HK จะบินไปที่ LA And I don't need to say sorry และถ้าเรื่องนั้นกูไม่ใช่คนผิดพอมึงอยากจะ backdoor me แล้วกู make sure ว่าประตูบ้านกูปิดสู้ๆน่ะเป็นอย่างน้อไปรุดอีหยังกันมาน้อดิพวกมึงอย่าเอาแต่นอนเอาไปหาเงินให้แม่กับพ้อง I wanna shout out to ห้วยเมกเด็กที่วันนี้มันไม่ใช่เด็กเพิ่งเขาแบ่งพันเอาคือมา flex ไม่มีวันหมดกูต้องการ save ปีศาจเป็นคนบอกพวกกูเองเพลงมึงมันโมมันนอกกันไปเองเป็นแค่มาน้อยยังลองได้แค่เองพวกมึงคงกลับไปทบทวนตัวเองมึงไม่ต้องพูดว่ามึงเป็นนักเลงไอ้มันกับเธอแต่ไม่มีมึงคนเลงมึงเล่นกับกูไม่ได้กูไม่ใช่เกมกูคือคนเดิมและกูไม่เคย change สองร้อยบนทางด่วน I went the same สายเพชร my boy did it again กูไม่เคยสนหรอกเกี่ยวกับ fame กูไม่เคยสนแก๊งที่มึงเคลม
ควยกระจอกหนึ่ง
กู Vauxhall มาดูกูดิ
92